สวัสดีค่ะ พบกับห้องเรียนครูบีม เริ่ม อ่า เปลี่ยนเลือกเพื่อนเลย เอาคนไหน ช่วยเพื่อนอ่านด้วยนะคะ เพราะว่าตอนเพื่อน ตอนเราออกไปอ่านเพื่อนก็อ่านให้เรา
กอ อากา กอ อา จออาจา จออาจาดออาดาดออาดาตออาตาดออาตาปออาบาปออาบาปออาปาปออาปาออาอาออาอา กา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  จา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  ดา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  ตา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  บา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  ปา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  อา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  อาอาอา น้องเร็วเขาชื่อว่าไข่มุก กอ อากากอ อากา จอ อาจาจอ อาจาปออาดาดอ อาดา ตอ อาตาตอ อาตา บอ อาบาบอ อาบา ปอ อาปาปอ อา ปา อ อา อา อ อา อาก าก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 า จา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  ดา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  ตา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  บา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  บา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  ปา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  ปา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  อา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  อา อา
อ่านาเดียต่อ
เดียต่อ ไหวสูง กอ อากา กอ อากา กอ อากา จอ อา จา ตอ อาตา ตอ อา ตา อ อา ปา ตอ อา ตา อา ปา ปอ อา ปา บอ อา ปา อาอา อ กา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  กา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  จาจาจ้าจ้าจ๋า จาจาจ้าจ้าจ๋า ตาตาจ้าจ้าจ๋า ดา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  ตา ตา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  ตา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  ปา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  ปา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  ปา ปา ปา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  อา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 
อ่ะฟังนะคะ สมมุติว่านักเรียนอ่านไม่ได้ใช่ไหม ดูในช่องสามัญที่ครูเขียน อ่ะทุกคนดูในช่องสามัญที่ครูเขียน สมมติว่านักเรียนจะอ่านจะจะผันใช่ไหม นาเดียเดี๋ยวก่อน หันไปดูโดนกระดานก่อนนาเดีย สมมติว่านักเรียนจะผัน แต่ว่านักเรียนอ่าน ช่องสามัญนั้นไม่ได้ นักเรียนก็กลับไปดูตรงที่บอาบาแบบนี้ง่ายไหม ง่ายไหม ไปดูในช่องพยัญชนะกับช่องช่องสระ อ่ะต่อไป ขอน้องออม
น้องออม
น้องออมค่ะ
คุณครูค่ะแม่หนูซอมบี้ กอ อากา สวัสดีค่ะ จอ อาจา จอ อาจา ดอ อาดา ดอ อาดา ตอ อา ตา ตอ อา ตา บอ อา บา ปอ อา ปา ปอ อา ปา อ อา อา อ อา
กา กาก่อน กา กาอีกช่องหนึ่ง ไม่ใช่ กาอีกช่องหนึ่ง กาช่องที่ กาช่องที่สาม ช่อง ไม่ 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 กลับไปอีกช่องหนึ่ง
นี่เหมือนกันที่ไม่มีสระนะ
ช่องที่ไม่มีวรรณยุกต์ ไม่ กลับไปอีก กลับไปอีก เออ กา ไม่ ไม่ กาเลย กา
กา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  จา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 จ๋า จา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 จ๋า ดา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  ดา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  ตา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  ตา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  บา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 ปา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 อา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 
อ้อมอ่านผิด กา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  อ่านใหม่
กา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 
ไม่ใช่ กา อ่านตามครู กา กา ช่องที่สอง กา
กา
ออม อ่านอ่านใหม่ชี้ใหม่ช่องแรก ชี้ใหม่ที่ช่องแรก กา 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 อ่าเพื่อนออกไปหนึ่งคน น้องบีออกไปช่วย
แล้วจะเอากบเราไปทำไมอ่ะปออาโอ๊ยกา กากา
อ่านตามเลย
กา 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 กา
เยี่ยม ต่อไป จ้า
จ้า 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 ดา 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 ตา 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 ตาเอ้ยตา ตา
ตาใหม่ ตาใหม่
ตา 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 บา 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 บา
เฮ้ย ไม่ใช่ละคำบ้าเนี่ย บ้า
บา บา
บา
บา บา ปา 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 อา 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 อา
อา
อา อา
อืม กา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 
กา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  จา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  ดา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  ตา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  บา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  ปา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  อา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 
โอเคปรบมือให้เพื่อนหน่อย อ่ากลับบ้านได้
เย้ ค่ะคุณครูค่ะสวัสดีค่ะแม่หนูมาแล้ว
มาสวัสดีใกล้ๆหน่อยสิ
สวัสดีค่ะ
โอเค
น้องเนียขออ่าน
อ่าน้องเนวอยากอ่านอ่ะ
เรื่องมันที่กว้างๆนะ
สวัสดีค่ะ พบกับห้องเรียนครูบีม